ผู้เปิดรายการวันนี้110 ปอนด์ครับฝ่ายแดงนั่นก็คือรัตนชัยนิ้งหน่องวีดีโอครับจะพบกับสายัณห์น้อยศิษย์คุณสุกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณเดชชาติสายเพชรครับ และโอกาสนี้ขอเชิญคุณชยูนชนะเทพผู้แทนจากวิลล่าคาเฟ่ มอบพวงมาลัยเป็นกำลังใจให้กับนักมวยคู่แรกเชิญครับ
พิเศษของแอนตาซินก็คือเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอย ถ้าน็อกได้เนี่ยถือว่านำแม่ไม้มวยไทยมาใช้แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะจะมอบเงินเป็นรางวัลพิเศษ 10,000 บาท จระเข้ฟาดหางน็อกได้แอนตาซินจ่าย 30,000 โชว์แล้วเกิดบาดแผลแตกแอนตาซินก็มีค่ารักษาพยาบาลเข็มละ500 บาท เบนหน้า500 ยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดนักชกคู่เอกคนละ 2,000 ครับ นภาลัยเอนเตอร์เทนเมนต์ตลบางขุนเทียนติด สถานีรถไฟบางบอนทุกคืนพบตลกคาบาเร่กายกรรมเซ็กซี่แดนสาวสวยคืนละ5 รอบ 29 พรศักดิ์ส่องแสงมาพร้อมกับ คุณจตุพลชัยมงคล มีโชว์ไม่มีชาครับเฮียเบิ้มดูแล วิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยคืนนี้พบกับเอกชัยศรีวิชัย 29 แอดคาราบาว 31 ยุ้ยญาติเยอะ 2 สุรชัยสมบัติเจริญ 3 นกพรพนารจนาสารคามพญาราชสเปรย์สำหรับท่านชายก็หาซื้อได้ที่แผนกยาตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปและมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ นักมวยคนใดที่ขึ้นชกหลังชกได้อึดอึดที่สุดจำสาวไม่ว่าแพ้ชนะน้ำมันเครื่องคาสตอนเทอร์โบพลัสพันอึดเพื่อรถกระบะมอบรางวัลทันที 5,000 บาทพร้อมทั้งพลาสติกอัดลมรูปกระสอบทราย1ใบ ประวัติทั้งคู่ครับกว่าจะมาถึงวันนี้และจะพบกันในเช้าวันนี้นะครับรัตนชัยกับสายัณห์น้อยคุณพัชรีเชิญครับ
ค่ะขอเริ่มที่มุมแดงก่อนนะคะ รัตนชัยนิ้งหน่องวีดีโอ หรือชื่อจริงทิติการจตุเทนนะคะ เมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนัก 110 ปอนด์พอดี รัตนชัยนั้นเกิดที่อำนาจเจริญค่ะ ชกมวยมาทั้งหมด 36 ครั้ง ชนะ 29 ครั้ง แพ้ 6 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนอนันตศักดิ์ดาวศรีบุรี ที่เวทีมวยลุมพินี ปัจจุบันอายุ 17 ปีค่ะ ผู้จัดการก็คือคุณป๋องลำปาง ผู้ฝึกสอนคือแจ๊คเกียรตินิวัฒน์นะคะ อาวุธที่ถนัดของรัตนชัยก็คือเตะขวาแล้วก็ปล้ำตีเข่า ส่วนมุมน้ำเงินก็คือสายันน้อยสิทธิ์คุณสุหรือสายันดองสุวรรณ น้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้า 110 ปอนด์ค่ะ เกิดที่จังหวัดสงขลา ชกมวยมาทั้งหมด 40 ครั้ง ชนะ 30 ครั้ง แพ้ 10 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นแพ้คะแนนเหนือเพชรศักดิ์หอมศิลป์ที่เวทีมวยราชดำเนิน ปัจจุบันอายุ 18 ปี ผู้จัดการก็คือคุณณรงค์มนสายชน ผู้ฝึกสอนคือคุณชำนาญสอสิรินันท์ อาวุธที่ถนัดของสายันน้อยก็คือเข่า
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนั่นคือ ประวัติของนักมวยทั้งคู่ แต่ถ้าดู ในจอเครื่องรับของท่านผู้ชมนั้น นักชกฝ่ายน้ำเงินจะได้เปรียบรูปร่างครับ สูงกว่าเยอะครับช่วงชกได้เปรียบ นะครับน้ำเงินก็คือสายันน้อย ศิษย์คุณสุฮะ เมื่อเช้ามา110 ปอนด์ เป็นชาวจังหวัดสงขลาครับ ส่วนน้ำเงินรัตนชัยนิ้งหน่องวีดีโอ ก็อยู่อำนาจเจริญครับ ดูอายุเปรียบเทียบอายุแล้วฝ่ายแดง17ปีครับ น้ำเงิน18ฟอร์มครั้งหลังสุดนี่ แดงชนะคะแนนอนันตศักดิ์ ดาวศรีบุรีที่เวทีมวยลุมพินี ส่วนน้ำเงินก็ แพ้คะแนนเหนือเพชรศักดิ์หอมศิลป์ที่เวทีมวยราชดำเนิน ก็ดูตัวทางด้านของปูมหลังของ มวยทั้งคู่ไปแล้ว นักชกฝ่ายแดงเป็นมวยฝีมือนะครับ มีเตะขวาแล้วก็ ปั้มตีเข่าเขาบอกว่าใช้ได้ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนั้นเป็นมวยไฟเตอร์เป็นมวยเข่า ก็ดูแล้วก็น่าจะเป็นมวยเข่าเพราะว่าสูงยาวครับเข่าคงจะดี ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับยังดูชั้นดูเชิง มวยไทยนี่ ยกหนึ่งยกสองนี่ ก็ยังดูชั้นดูเชิงกันอยู่ นะครับ ยังไม่ทะเลาะอะไรกันเท่าไหร่ ฝ่ายแดงคือรัตนชัย น้ำเงินก็คือ สายัณห์น้อยหมดยกที่หนึ่งครับ
ชมการถ่ายทอดสดศึกเจ้ามวยไทยครับนี่เป็นการนำภาพช้าของยกแรกมาให้ท่านชมระหว่างรัตนชัยนิ้งหน่องวิดีโอกับสายัณห์น้อยศิษย์คุณสุนะครับ ก็ข่าวดีผู้ใช้สีทุกท่านครับวันนี้สีซุปเปอร์โค้ชจัดรายการซุปเปอร์โค้ชซุปเปอร์คุ้มลุ้นรับเงินสด 30 50 หรือ100 บาททันทีเมื่อคุณซื้อเสียน้ำซุปเปอร์โค้ชชนิดใดก็ได้ครับ ที่ตัวแทนจำหน่ายสีซุปเปอร์โค้ชทั่วประเทศงานนี้ก็บอกร้อยทั้งร้อยรับรองร่ำรวยทุกคนรีบหน่อยนะครับเพราะรายการซุปเปอร์โค้ชซุปเปอร์คุ้มนั้นลุ้นรับร้อยขยายเวลาถึง31 ธันวาคมนี้เท่านั้นติดตามชมยก2คงจะตื่นเต้นขึ้นครับเชิญคุณบึกครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็มาชม ในยกที่สองครับตอนนี้กรรมการเดชชาติ สายเพชรนี่ก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้แก่นักมวยทั้งคู่ครับดูยกสองครับ แดงคือรัตนชัยนิ้งหน่องวิดีโอนะครับ นักชกจากอำนาจเจริญ ส่วนน้ำเงินสายัณห์น้อยศิษย์คุณสุ อยู่สงขลาครับ ยกที่หนึ่งที่ผ่านพ้นไปยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ทั้งคู่ยังดูชั้นเชิงอยู่ ทางฝ่ายแดงคือรัตนชัยเริ่มเดินแล้วนะครับแล้วก็โดนแข้งซ้ายวางดักไว้ น้ำเงินน่ะเป็น มวยที่มีเข่าเป็นอาวุธที่ถนัดนะครับ ดูรูปร่างวันนี้ได้เปรียบเยอะครับช่วงชก ยาวกว่า เล่นวงนอกเป็นหลักนะครับ ถีบซ้ายยันไว้อีกครับ รัตนชัยถ้าอยู่วงนอกนี่ลำบากเหมือนกันครับ เพราะว่าช่วงชกนั้นเสียเปรียบ ต่อยซ้ายทีนึงไม่โดนโดนโต้ด้วยแข้งซ้าย วางขวามาครับ มวย110 ปอนด์นี่ ชกสนุกครับ ถ้าเป็นพระเครื่องนี่เขาบอกว่ารุ่นพิมพ์นิยม แล้วก็ชกกันรวดเร็วนี่นะครับเข้าไปหลวมครับ เตะซ้ายหมายจะเตะก้านคอของ ทางด้านของน้ำเงินคือสายัณห์น้อย เลยโดนโต้มาครับโต้มาด้วยแข้งซ้ายนั่นแหละครับโดนซ้ายไปอีกแล้ว ซ้ายไปอีกทีหนึ่ง อยู่วงนอกลำบากนะครับเพราะว่าช่วงชกแกเสียเปรียบครับรัตนชัย เตะซ้ายไปอีกทีหนึ่ง ถีบซ้ายยันไว้อีก วันนี้ในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยก็ มีโอ้โหเตะซ้ายดังเพี้ยเลยครับ สายัณห์น้อยคอยดักครับดักด้วยแข้ง แล้วก็ถีบยันไว้ รัตนชัยก็เดินจี้เข้าหา โดนสายัณห์น้อยวางแข้งซ้ายไว้อีก ต่อยขวาไม่โดนครับ เดินเข้าไปเดินนะครับโดนแข้งไปนะครับสองแข้งแล้ว พยายามครับพยายามจี้เข้าไป แต่สายัณห์น้อยก็ดักด้วยแข้งไว้นะครับนี่นะครับเตะตัดเลยครับ เตะตัดล้มลงไปเลย วางซ้ายไปทีแล้ว แม่เตะซ้ายใช้ได้ครับ หมดยกที่สอง
เป็นรางวัลพิเศษนะครับตัวจับขอเชิญนักกอล์ฟร่วมการแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย Big Match Big Ben TTC 2000 เพื่อมีสิทธิ์ไปชิงชนะเลิศบิ๊กแชมป์ที่สปริงซิตี้เมืองคุนหมิงถ้าโชคดีอาจมีสิทธิ์เป็นเจ้าของเบนซ์ E240 นะครับรีบสมัครแข่งขันวันนี้ที่สนามกอล์ฟเนชั่นแนลพาร์ครามอินทราโทรศัพท์ 9141930 ครับสามารถเข้าแข่งขันตั้งแต่วันนี้ถึง31 มกราคมปีหน้าครับ
ครับท่านผู้ชมมาชมยกที่3ครับ หันหลังให้ท่านผู้ชมนั้นก็คือสายัณห์น้อยศิษย์คุณสุฮะตอนนี้ไปอยู่ซ้ายมือแล้วนะครับขวามือก็คือรัตนชัยนิ้งหน่องวิดีโอเริ่มแล้วครับยก3นี่เริ่มจะได้น้ำได้เนื้อนะครับเริ่มมีเสียงเจียวจ้าวขึ้นมาบ้าง บรรดา เสียนทั้งหลายนี่เริ่มเจียวจ้าวมือเริ่มโบกแล้วนะครับ ล้มลงไปเลยครับ ทางด้านของ รัตนชัยนิ้งหน่องวิดีโอ วางแข้งขวาไปเข้าเหมือนกันครับอ้าว เดี๋ยวจะหาว่ารับอย่างเดียว นะครับวางแข้งก็มีเหมือนกัน เริ่มนะครับตอนนี้ ทางด้านของสายัณห์น้อยหันมานวดแล้ว ตีเข่าซ้ายไปตีขวาไปอีกทีหนึ่งตีเข่าซ้ายเข้าที่ยุ้งข้าวโดน นะครับตับไตไส้พุงโดนทิ่มไป2 ดอก3แล้ว นะครับ ตีเข่าขวาไปอีกครับ ทางด้านของน้ำเงินนั้น เป็นมวยเข่าแล้วครับอาชีพเข่า ตีเข่าซ้ายอีกทีหนึ่ง ตีเข่าซ้ายอีกทีโอ้โหถึงหน้าอกหน้าใจเลย แม่วันนี้มาใหญ่เหลือเกินครับแล้วก็ยาวด้วยวันนี้ ช่วงชกได้เปรียบเหลือเกินครับทางด้านของสายัณห์น้อย รัตนชัยนั้น เตี้ยกว่า แต่มวยเรานั้นเปรียบกันที่น้ำหนักครับ วางขวาไปอีกแล้ว โยนเข่าซ้ายเอ้าโดนหมัดสวนไปนะโอ้โห โดนขวาไปทีนึงกรรมการนับแล้ว โอ้โหท่านผู้ชมครับ บอกแล้วครับ เข่าเนี่ยเจอหมัดสวนเข้าไป นับแล้วนะครับเริ่มเกี้ยวเจ้าเข้าไปแล้วต่อยซ้ายต่อยขวาที่ใบหน้าต่อยซ้ายทีหนึ่งจะอยู่รอดหรือไม่ รัตนชัยต้องเก็บความได้เปรียบให้ได้ ต่อยซ้ายทีไม่โดนต่อยขวาทีไม่โดน โดนขวาไปทีหนึ่งฟันศอกซ้ายเข้าที่บริเวณต้นคอเลยรัตนชัยบุกเข้าไปต่อยซ้ายที่ใบหน้าต่อยขวาทีไม่โดนตีเข่าซ้าย ตีเข่าขวาไปทีหนึ่ง เร่งแล้วต่อยซ้าย ต่อยขวาไปทีต่อยซ้ายทีนี้ใบหน้าต่อยซ้ายใบหน้าต่อยขวาต่อยซ้ายอ้าวล้มลงไปอีกแล้ว นับต่อครับ กรรมการเดชชาตินับต่อครับนับถึง7แล้ว8แล้ว9ให้ชกต่อครับ โอ้โห นะครับโดนขวาโดนซ้ายโดนขวาไปที ซ้ายไม่โดนประคองตัวรอดหรือไม่ ฟันศอกซ้ายเข้าที่บริเวณกระโดงคางเลยเหวี่ยงมา ลุกขึ้นมาใหม่ถอดใจหรือเปล่าหมดยกครับ
ผ่านไป3ยกครึ่งทางครับเป็นภาพช้าครับ สายันนี่เกือบจะสายันรับเหลี่ยมเขานะครับเพราะถูกหมัดของรัตนชัยนิ่งโด่งวิดีโอเข้าไปนี่แหละครับ นับไปนับแรกครับเดี๋ยวอีกทีหนึ่งอีกนับหนึ่งแต่เจียนไปเจียนอยู่เรียกว่าเกือบจะรับเหลี่ยมเขาเลยเป๋โปสเตอร์ขอเชิญร่วมสนุกคืนนี้ครับในวันฮาโลวีน
ผมใช้ไปนี้
วันจันทร์ครับไม่ใช่คืนนี้คืนวันจันทร์ที่30ตุลาคมที่ห้องอาหารบางกอกรูมปากซอยวัชรพลถนนรามอินทราท่านที่แต่งกายสไตล์ผีฝรั่งไปนะครับโชคดีมีรางวัลฟังเพลงยอดนิยมของซานตาน่าบีจีและบีเทิลท่านจะประทับใจไปอีกนานครับก็คุณเป๋โปสเตอร์ฝากข่าวนี้มานะครับไปสนุกกันครับวันฮาโลวีน30ตุลาคมครับ
มาชมยกที่4ต่อครับท่านผู้ชมครับสถานการณ์เริ่มพลิกผัน สนุกแล้วครับท่านผู้ชมนักชกฝ่ายแดงย้ำอีกนิดครับท่านผู้ชมรัตนชัยนิ้งหน่องวิดีโอนะครับน้ำเงินสายัณห์น้อยศิษย์คุณสุครับ โอ้โหดูครับตีเข่าขวาไปอีกครับ โดนหมัดเข้าไปครับทางด้านของ สายัณห์น้อยนี่นับ8-2 ครั้งด้วยกัน พยายามจะตีครับจะเร่งนะครับจะทันหรือไม่ครับ ต่อยซ้ายที่ไปได้ทีหนึ่ง โดนเตะเข้าไปเหมือนกันครับสายัณห์น้อยน้ำเงินนะครับ รัตนชัยแดงครับท่านผู้ชมครับ ตีเข่าขวาไปอีกครับ แลกกันครับ ตีเข่าขวาไปอีกทีหนึ่ง โอ้โห ไปพลาดท่าโดนหมัดเข้าไปครับ เลยนับยาวไปสองนับเลยทางด้านของสายัณห์น้อย โยนเข่าซ้ายอีกทีหนึ่ง จะเร่งสำเร็จหรือเปล่าครับยกสี่ทันหรือไม่ทันโดนไปสองนับ วางแข้งขวาไปอีกครับ แล้วใช้ตีเข่า ตีเข่าขวาไป ตีซ้ายไปอีกทีหนึ่ง ยังไม่จังเท่าไหร่ครับวันนี้ขึ้นมาได้เปรียบเรื่องรูปร่าง สูงยาวตีเข่าซ้ายเข้าไปเลยครับทางด้านของรัตนชัย มาตีเข่าอีกแล้วตีเข่าซ้ายอีกทีหนึ่ง ตีเข่าซ้ายไปที่ลำตัวครับ กรรมการเดชชาติ สายเพชรนะครับ ก็ทำหน้าที่หนักพอสมควรนี่นะครับวันนี้ รัตนชัยนั้นไล่บีด หลักหักเหลี่ยมตีเข่าซ้ายเข่าขวาครับ สายัณห์น้อยนี่ มายกสี่นี่อ่อนป้อแปป้อแปไปหน่อย วางซ้ายไปอีก เดินจี้เข้าไป ตีเข่าซ้ายทีหนึ่งเตะซ้ายทีหนึ่ง เริ่มจะเร่งขึ้นมาครับ จะเร่งทันหรือเปล่า รัตนชัยก็พยายามครับ รัตนชัยนั้นอยู่อำนาจเจริญครับส่วนสายัณห์น้อยนั้น อยู่สงขลาครับ อายุก็ ฝ่ายแดงนะ17ครับน้ำเงิน18พยายามจะเร่งนะครับตีเข่าไปนะครับ จะไล่ให้ทันนะ อ้าวตีได้แล้วครับ สอยได้แล้วขวาไปอีกทีหนึ่ง ไปตีเข่าซ้ายไปอีกทีหนึ่ง ตีเข่าซ้ายอีกทีหนึ่งตีเข่าซ้ายอีกทีหนึ่งหมดยกครับ
สนานนะครับของศึกเจ้ามวยไทยวันนี้เริ่มจากคู่แรกทีเดียว มาเบียดกันตลอดครับ ยก3สายัณห์น้อยเกือบจะรับเหลี่ยมเขา <laughs> ยก4ทำท่าจะทอแสงมาใหม่ดูยกนั้นครับว่ารัตนชัยกับสายัณห์น้อยนั้นใครจะได้รับการชูมือก็ขอบคุณครับบริษัทตรีเพชรอิซูเซลจำกัดทิฟฟี่แผงสีเขียวบาซาโลจำกัดเครื่องดื่มกระทิงแดงสปอนเซอร์เบียร์ช้างเบียร์เหรียญทองระดับโลกยาหมองตราลิงการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยกลัมม็อกโซนคาสตอนมอลลาด คุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปซจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์กีฬามวยทุกชนิด อีก3นาทีทองนะครับจะเป็นนาทีทองของสายันหรือรัตนชัย ยก3นั้นสายันโดนนับ8ถึง2ครั้งติดตามชมยกสุดท้ายเจอคุณมือครับ
ครับท่านผู้ชมครับมายกสุดท้ายแล้วครับ ก็ขอเรียนให้ทราบนิดนึงครับวันอาทิตย์ที่ 5 เดือนพฤศจิกายนคืออาทิตย์หน้านะครับตั้งแต่ 10 นาฬิกาเป็นต้นไป พลเอกยุทธนาคำดีและคณะกรรมการบริหารสมาคมจักรยานก็จะไปทอดกฐินนะครับที่ วัดยวด อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีครับขอเชิญพี่น้องชาว อำเภอท่าวุ้งและใกล้เคียงครับร่วมอนุโมทนากฐินกันครับวันอาทิตย์หน้าครับ 10 นาฬิกาเป็นต้นไป โอ้โห ดีครับตีเข่าซ้ายไป ตีเข่าขวาไปอีกครับ ก็ ดูแล้วโดนสองนับนี่ ก็ลำบากเหมือนกันครับทางด้านของสายัณห์น้อย ก็พยายามจะเดินขึ้นมาเหมือนกันครับ จะตีเข่า โดนขวาไปอีกแล้วครับ รัตนชัยพยายามจะดักครับ ตีเข่าซ้ายอีกทีหนึ่งตีเข่าซ้ายอีกทีหนึ่ง แลกเข่ากันอยู่ครับตอนนี้รัตนชัย นักชกจากอำนาจเจริญซ้ายมือท่านผู้ชมครับ สายัณห์น้อยนั้นอยู่สงขลาครับ พิกัด110 ปอนด์ครับวันนี้ ถอยทีถอยอาศัยกันครับ ถีบซ้ายยันไว้อีก ตีเข่าขวาอีกที ในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยก็แน่นขนาดเหมือนเดิมครับ และวันนี้ก็เป็นมวยการกุศลด้วยครับ สำนักงานเลขานุการกองทัพบกครับก็จัดการแข่งขันชกมวยการกุศล เพื่อที่จะ หารายได้มอบเป็นทุนสวัสดิการแก่ข้าราชการและก็ลูกจ้างและครอบครัวนัวเนียเลยครับท่านผู้ชมนัวเนียเลยอ้าวโดนหมัดชักจะยุ่งหรือเปล่า อ๋อ พอปีกองเชิดนี่ เลยนัวเนียนัวเนียโดนเข้าไปตึงตุ๊บเหมือนกัน พี่เลี้ยงฝ่ายน้ำเงินชูกำปั้นเลยครับ บอกว่าหนามยอกต้องเอาหนามบ่งครับ ปีกองเชิดแล้วครับ รัตนชัยก็โดนไปหนึ่งตุ๊บเหมือนกัน เดินไล่เข้ามาครับ หวังจะไปชิดให้ได้ ฟันศอกซ้ายไม่โดน หมดยกครับ เดี๋ยว ก็คงจะทราบนะครับท่านผู้ชมครับกรรมการเดชชาติ สายเพชรก็ไปรับมาให้คะแนนจากกรรมการ3ท่านมีจิรศักดิ์แสงจำรัดปิยะเหลงสุดใจชรอวิเศษชัยยะ แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาครับนักชกฝ่ายแดงรัตนชัยนิ้งหน่องวีดีโอเป็นฝ่ายชนะคะแนนสายัณห์น้อยศิษย์คุณสุเมื่อชกกันครบ5ยกเดี๋ยวชมคู่ที่2ต่อครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG